ดูด่วนช้างศึกน้ำตานองโดนเวียดนามอัดคาบ้านเหงียนเฮลั่นทั้งประเทศชนะไทยได้อีกแล้วพร้อมดราม่าด่าโง่เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้เก็บตกควันหลงนะครับศึกฟุตบอลชายซีเกมรอบชิงชนะเลิศก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยอกหัก เศร้าใจมากๆเพราะว่าทีมชาติไทยของเราโดนเวียดนามบุกมาอัดคาบ้าน3-2นะครับไทยทำได้เพียงเหรียญเงินส่วนเวียดนามคว้าเหรียญทองอีกสมัยต้องยอมรับเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเราแพ้จริงๆสำหรับผมนะครับไม่ต้องอ้างอะไรเลยเราแพ้จริงๆทั้งแท็กติก โค้ชเวียดนามอย่างคิมซังซิกแก้มาได้ดีมาก ทั้งความฟิตนักเตะ ความสามารถนักเตะ แล้วก็เรื่องของจิตใจนักเตะ เวียดนามเขาพร้อมกว่าเขาดีกว่าเขาสมควรเป็นแชมป์ครับเพราะเขาเตรียมทีมได้ดีกว่าเขาจริงจังมากกว่า หลังจบเกมนี่เวียดนามฉลองยิ่งใหญ่อีกอย่างมาชนะไทยถึงบ้านทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กนะครับเป็นช่วงที่ฟุตบอลเวียดนามเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วก็ที่สำคัญคือเขามาล้มไทยถึงบ้านได้เนี่ยมันยิ่งทวีคูณความคึกคักเข้าไปใหญ่นะครับแฟนบอลเวียดนามนี่เฮกันลั่นทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เวียดนามต้องยอมรับพวกเขาดีกว่าทีมชาติไทยจริงๆส่วนทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดซีเกมเอาจริงๆนะคุณผู้ชม การได้เหรียญเงินซีเกมเนี่ย ก็สมควรนะกับการเตรียมทีมของเรากับคุณภาพของเราที่ เราไม่ได้โฟกัสกับรายการนี้ 100% นักเตะแข่งซีเกมอยู่ก็ต้องกลับไปรับใช้สโมสร คือความพร้อมต่างๆก็ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นด้วยนะครับ คือการฝึกซ้อมในแคมป์ก็แทบไม่ได้ซ้อมแบบ full team เลยและบวกกับหัวจิตหัวใจความเป็นนักสู้ ร่างกายทักษะ ต้องยอมแล้วว่าตอนนี้แพ้เวียดนามหมดและต้องยอมแล้วว่าคุณภาพของนักฟุตบอลไทยคุณภาพของบอลไทยนะตอนนี้เรา drop ลงอย่างเห็นได้ชัดหลายๆปัจจัยโครงสร้างเราก็ไม่ค่อยดีโอกาสในการลงสนามของนักเตะไทยก็ไม่ค่อยมี ไทยลีกก็ไม่ได้เอื้อต่อการพัฒนาทีมชาติทุกสิ่งทุกอย่างมันจบกันก็ได้ชัดว่านัดเจอเวียดนามเราแพ้เวียดนามจริงๆครับคุณผู้ชมแพ้จริงๆก็ไม่ได้เหรียญทองซีเกม ซึ่ง มันเสียดายตรงที่ว่า เรานำก่อนถึง2-0นะคุณผู้ชมแถมเล่นในบ้านนำก่อน2-0แต่ครึ่งหลังโดนเวียดนามเล่นงานหมด มันเสียดายตรงนี้แหละ เล่นในบ้านตัวเองแท้ๆแต่ กลับโดนเวียดนามพลิกกลับมาชนะ ก็ต้องให้เครดิตเวียดนามนะพวกเขาดีจริงๆ ส่วนเราไม่ต้องหาข้ออ้างนะครับ สิ่งที่ต้องกลับไปทำคือปรับปรุงแก้ไขจริงๆไม่ต้องมาอ้างอะไรมันแพ้จริงๆครั้งนี้นะคุณผู้ชม เห็นด้วยผมไหมคอมเมนต์เข้ามากันได้ หลังจบเกมนะครับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทยซีเกมก็เปิดใจ เขาบอกว่าต้องขอโทษแฟนบอลทุกท่านและทางผู้บริหารด้วยเพราะเป้าหมายของเราคือต้องการแชมป์แต่ครั้งนี้เราพลาดเป้าไปต้องขอบคุณทางสโมสรที่ให้ความร่วมมือปล่อยนักเตะมาช่วยทีมชาติในครั้งนี้มองว่าหากแพ้จริงๆมันต้องโทษที่ตัวเขาเองก็คือโค้ชวังทั้งเรื่องแท็กติกหรืออะไรต่างๆเพราะน้องๆทุกคนทำอย่างเต็มที่แล้วรวมถึงเราได้รับการสนับสนุนจากทั้งสโมสรและผู้บริหารเป็นอย่างดีแต่การไม่ถึงเป้าหมายในครั้งนี้น้อมรับที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์ซีเกมในบ้านได้คือโค้ชวังเนี่ยยอมรับผิดคนเดียวนะก็ถือว่านี่แมนนะ นอกจากนี้นะครับโค้ชวังยังบอกว่าคิดว่ามันเป็นโมเมนตัมของทีมที่เราเสียชนภัทรบัวพันธ์ในช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังเสียประตูเร็วทำให้โมเมนตัมกลับไปอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามแน่นอนว่าทุกคนพยายามเต็มที่แล้วสามารถยื้อถึงต่อเวลาต้องชื่นชมน้องๆด้วยสภาพจิตใจต่างๆพวกเขาทำเต็มที่แล้วอยากจะขอโทษแฟนบอลที่วันนี้ไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้ทุกคนมีเป้าหมายเดียวคือการเป็นแชมป์แต่ครั้งนี้เราไม่สามารถเป็นแชมป์ได้ ก็ในผมในอนาคตก็ต้องรับผิดชอบก็จะพยายามจะโรเตชั่นนักเตะให้ได้มากที่สุดในก่อนเกมวันนี้เพื่อนัดชิงจะได้มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดแต่วันนี้ทุกคนทำได้ดีต้องยอมรับว่าน้องๆมีสภาพจิตใจที่สู้แต่ด้วยสภาพร่างกายที่อาจจะใช้งานมาหนักทั้งการกลับไปแล้วและรับใช้สโมสรและการกลับมารับใช้ทีมชาติด้วยน้องเองก็พยายามทำเต็มที่แล้ว ก็ยอมรับ ว่าไม่ได้แชมป์นะครับอันนี้เป็นคำพูดของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลขณะที่นักเตะแต่ละคนก็เสียดายที่ไปไม่ถึงแชมป์โดยเฉพาะยศกรบุรพาก็เศร้านะครับก็ไม่แปลกใจหรอกก็เศร้าแต่ต้องยอมรับว่าเราไม่ดีพอเป็นแชมป์จริงๆว่ะ อันนี้ยอมรับในโลกความเป็นจริงเวียดนามสมควรเป็นแชมป์ เราแพ้จริงๆนี่คือสิ่งที่น่าห่วงของฟุตบอลไทยว่าหลังจากนี้ เราจะทำยังไง คือตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่เอเชีย อาเซียนเราก็เริ่มโดนนะคุณผู้ชมสิ่งที่น่าเป็นห่วง ตอนนี้เราต้องมาโฟกัสสักทางว่าทีมชาติไทยตอนนี้เราจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน มันต้องมีโครงที่ชัดเจนแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้สำหรับผมทีมชาติไทยนะ คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละชุด เราจะแก้ไขคนไทยแก้ไขเก่ง ซึ่ง ถ้าทำแบบนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วได้กับชาติอื่นๆที่ยังไม่พัฒนาแต่ตอนนี้เราหยุดนิ่งและเรายังใช้วิธีการเดิมคือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเน้นใช้ความสามารถของนักเตะแต่ณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณภาพนักเตะไทย drop ลงพอคุณภาพนักเตะไทย drop ลงแล้วชาติอื่นในอาเซียนมันพัฒนาเนี่ย คราวนี้จะใช้คุณภาพอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ดูเวียดนามนี่มันจริงจังกับซีเกมครั้งนี้มากมันก็สมควรจะเป็นแชมป์ ส่วนเราเราต้องมาถามตัวเองว่าณปัจจุบันเนี่ย เราจริงจังกับฟุตบอลรายการไหน เอเชียเหรออาเซียนเหรอผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมาโฟกัสจริงๆว่าเราตรงไหน ไปเอเชียก็โดน ไปอาเซียนก็โดนตอนนี้นี่คือสิ่งที่มันต้องมาปรับปรุงกันแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราต้องทำยังไง ต้องฝากผู้ใหญ่แล้วก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลพูดคุยแล้วว่า เราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราจะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆไม่ได้แล้วเราต้องสร้างความต่อเนื่องสร้างรากฐานที่ดีสร้างโครงสร้างที่ดีให้กับเยาวชนไทย เนี่ยแหละมันคือช่วงที่เราต้องสร้างจริงๆมันอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ดี พอไม่ดีเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่ดีกว่านี้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นต้องสร้างแล้วคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมจริงๆ อันนี้ฝากเลยไม่งั้นเราก็จะแพ้เพราะ ตอนนี้ทุกชาติเขาสร้างกันหมดแล้ว วันนี้มันชัดเจนเลยการแพ้เวียดนามนี่มันส่งผล มากๆนะครับ ก็ฝากไปแก้ไขแล้วกันก็เข้าใจแหละน้องๆทำเต็มที่แล้วโค้ชวังทุกคนทำเต็มที่แล้ว แต่ผมว่าเราไปได้กว่านี้ เราอย่ายอมแพ้แค่นี้ เราเคยมีศักยภาพที่ดีกว่านี้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปให้ได้ไกลกว่านี้นะคุณผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าหนัก หนักหนาสาหัสนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวทัวร์นาเมนต์ต่อไปของ U23 เนี่ยก็จะไปรอบสุดท้ายของฟุตบอลเอเชียที่ซาอุดิอาระเบียนะครับระหว่างวันที่6ถึง24มกราคมก็ต้องดูว่าชุดนี้การเตรียมทีมจะเป็นยังไง เพราะว่ามันไม่ได้ปิด FIFA Day ด้วยจะเอาใครไปเล่นอีกเนี่ยเราต้องมาคิดกันแต่ชาติอื่นๆเนี่ยเขาวางไว้แล้วว่าจะเอาชุดนี้ชุดนี้ไปเล่นเราต้องยังมาลุ้นกันเลยว่าก่อนเดือนนึงเราจะได้ใครไปเล่นบ้างแล้วเราจะสู้ใครได้ยังไงแบบนี้จริงไหมคุณผู้ชม มันต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆว่า จะเอาชุดนี้ไปเล่นนะออกมาบอก และคาดหวังจะเป็นไงไปเอาประสบการณ์ ไปเพิ่มความแข็งแกร่งเอาเด็กอายุต่ำกว่าไปเพิ่มกระดูกหรือจะเอาชุดเต็มเลยเพื่อผลการแข่งขันดีที่สุดผมว่าต้องประชุมให้มันชัดเจนอย่าก้ำกึ่งแบบซีเกมหรือแบบอะไรแบบนี้มันก็ยากนะซีเกมก็ได้ชุดเต็มแหละ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเตรียมทีมต่างๆมันก็ไม่ได้พร้อมนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเราแพ้จริงๆนี่ชัดเจนแล้วก็หลังจบเกมมีดราม่าคุณผู้ชม โพสต์ของสรายุทธชัยคำดีหรือว่าโจ้ห้าหลานะครับออกมาโพสต์ว่าขออนุญาตพูดในการที่เป็นโค้ชเหมือนกันกับโค้ชหลายๆคนที่เขาไม่เคยได้รับโอกาสแบบนั้นโค้ชโคตรโง่นี่เป็นคำพูดที่แรงมาก ล่าสุดจากโพสต์นี้นะครับก็มีคนในวงการฟุตบอลมาพูดถึงอย่างพี่แคมป์สารวัตรเดชมิตรบอกว่าลูกพี่เข้าใจกับสิ่งที่พี่คิดเห็นนะฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ผลสกอร์มันออกมาทุกอย่างมันต้องมีอะไรที่ได้พาดพิงกันสมัยพี่สมัยผมก็โดนกันมาเยอะแล้วแต่สิ่งที่ผมพูดถ้าอยากให้แม่งก้าวหน้ากันนะพวกเราอย่าปิดกั้นกันนี่กับสิ่งที่เราต้องไปยืนในจุดนั้นให้ได้แล้วเราทำได้ไม่มีใครมาตาหน้าหรือด่าแน่ที่เขาบอกกันอย่าให้คนนั้นคนนี้เป็นโค้ชแต่สิ่งที่เขาเอ่ยชื่อขึ้นมาทำไมไม่เรียนทำไมไม่พัฒนาในส่วนตัวของบุคคลนั้นๆเพื่อที่จะไปแย่งชิงกับคำว่าเฮดโค้ชรอบุคคลพวกนั้นอยู่พี่ส่วนผมไม่มีโอกาสแล้วไปติดทีมชาติแต่ก็หวังอยากจะเห็นทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในทุกๆชุดช่วยกันพัฒนาพี่ชายแล้วก็มีโพสต์ของพี่ลีซอร์ ธีรเทพวิโนไทยนะครับตำนานทีมชาติไทยก็โพสต์เหมือนกันว่าให้กำลังใจกันสิจะไปด่ากันทำไมคุณก็ทีมชาติเก่านะวิเคราะห์วิจารณ์ไปสิไม่ใช่ไปด่าเขาตอนคุณเล่นคุณก็ไม่ชอบให้คนด่านี่ให้เกียรติคนอื่นเขาบ้างเขารุ่นพี่คุณทั้งนั้นโอ้โหนี่ก็เป็นเรื่องที่เดือดมากนะครับ ไม่รู้พี่โจฮาหลาจะมาลบโพสต์อะไรนี้หรือเปล่าโอ้โหรอติดตาม ถ้าว่าตอนนี้นะครับ ฟุตบอลฟุตซอลของเรา จากที่คาดหวัง4เหรียญ พลาดไปแล้ว3รายการฟุตบอลชายได้เหรียญเงินฟุตบอลหญิงพลาดเหรียญทองในบ้านได้เหรียญทองแดง ฟุตซอลหญิงพลาดเหรียญทองซีเกม เหลือฟุตซอลชายครับที่เป็นความหวังซึ่งฟุตซอลชายอัปเดตกันหน่อยฟุตซอลทีมชาติไทยชายของเรานะครับจะลงสนามนัดสุดท้ายด้วยการเจอกับอินโดนีเซียนัดล่าสุดชนะเวียดนามมามูฮัมหมัดยิงต่อเนื่องนัดเจออินโดนีเซียเสมอก็เป็นแชมป์แล้วแต่ผมคิดว่าชนะไปเลยเพื่อทำให้แฟนฟุตบอลมีความสุขขึ้นมาหน่อยเพราะฟุตซอลยังไว้ใจได้แต่ก็อย่าประมาทแล้วกันชนะเลยดียังมีมูฮัมหมัดมีอิทธิชามีนักเตะหลายๆคนที่อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในคลิปนี้คอมเมนต์มาแบบจัดเต็มได้เลยนะครับใน channel ของต้องซุยมาแลกเปลี่ยนว่าอยากเห็นทีมชาติไทยเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับต้องซุยแล้วก็มุ่งสู่ 300,000 sub ไปด้วยกัน รวมไปถึงคลิปนี้นะครับ แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ